ดีพี่น้องนี่ไต่เพาะถั่วงอกนะทุกคนเพาะถั่วเขียวได้ถั่วงอกนี่นี่คือวันแรกนะคะ อันนี้คือเราไปแช่หนึ่งคืนแล้วนะ แล้วก็มาวันแรกเราต้อง เราต้องล้างน้ำเราต้องให้น้ำเขาแบบสองสามรอบเลยนะคะทุกคนต่อวันนะ เพราะว่าสองสามชั่วโมงเราก็มาให้ทีนะ เพราะว่าเขาจะได้อวบๆนะทุกคนนะวันแรกนะ นี่ต้องให้น้ำบ่อยๆหน่อยนี่จ้า มามาดูต่อไปนะจ้า สวัสดีจ้าน้องหนึ่งคืนผ่านไปจ้าทุกคน มาอาบน้ำอีกแล้วค่ะ มาอาบน้ำนะจ้าทุกคน นี่หนึ่งคืนแล้วนะจ้า ต้องอาบน้ำบ่อยๆนะ เขาจะได้อวบๆนะจ๊ะทุกคน อืมถั่วงอกจ้า เพาะถั่วงอก ถั่วเขียวกลายเป็นถั่วงอกจ้าทุกคน อาหารง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายจ้า หนึ่งคืนเท่านั้นจ้า สวยงาม ไปแล้วจ้า เดี๋ยวดูใหม่อีกวัน ว้าว สองคืนแล้วจ้าพี่น้อง นี่คือสองคืนนะจ้า กำลังงามเลยทุกคน เพาะถั่วเขียวได้ถั่วงอกจ้า สองคืนจ้า สวยงามจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า พามาชมสามคืนแล้วนะคะ กินได้แล้วจ้า นี่จ้า กำลังกินเลยนะจ้า เราไม่ต้องรอยาวกว่านี้นะ เราทำกินเองนะคะ นี่สวยงามมาก พามาชมค่ะ สามคืนผ่านไปนะคะ ถั่วงอกนะคะ เพาะกินเอง นี่ตะกร้าขนมจีนแล้วก็กล่องข้าวนะคะ ทุกคนกล่องข้าวที่เนี่ยเขาซื้อมาเนาะ ซื้อมาแบบอาหารญี่ปุ่น <laughs> ก็เก็บเอาไว้นะทุกคน นี่เป็นไงสวยสีสันงอกทุกเม็ดเลยนะจ๊ะทุกคน นี่จะพามาชมนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนจ้า วันนี้ก็ทานได้แล้วนะคะ ทานได้แล้วดูนางยาวเหมือนกันนะ นี่สามคืนผ่านไปกับอีกครึ่งวันตอนนี้นะคะ พามาชมค่ะเพื่อนๆ เพาะถั่วงอกกินเองง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรใช้แค่น้ำนะคะ แล้วก็ถั่วงอกคือเรานำไปแช่หนึ่งคืนนะคะ นี่ค่ะ ความสวย หนึ่งคืนเราก็มาใส่ตะกร้าแล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วก็เราก็ล้างน้ำเขาวันแรกก็จะน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พามาชมค่ะเพื่อนๆ เพาะกินเองง่ายมากสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ไม่มีสารใดๆ นอกจากน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ นี่จ้า ดูความสวยนางก่อน กินได้เลยนะคะ จ้า <laughs> ชอบทำ กินเองง่ายๆนะคะทุกคนทำบ่อยนะแต่ทำบ่อยมากถ้าแต่มีเวลาแต่ก็จะทำ อยู่เรื่อยนะคะซื้อมาไว้ถุงหนึ่งกินได้เป็นปี ถุงถั่วเขียวนะคะหมายถึงถั่วเขียวหนึ่งถุงนะ แต่ก็จะพอประมาณ นี้นะคะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะฝากชมคลิปด้วยนะ